ส่วนในวันอาทิตย์นี้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ก็จะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้ว
ล่วงหน้าใช่
ซึ่งถึงแม้ว่าทางเลขาธิการกกต.จะออกมาบอกว่าพร้อมการเลือกตั้งเนี่ยตามไทม์ไลน์เดิมอยู่แล้วที่มีการกำหนดเอาไว้
ค่ะ อืม อ่า
แต่ว่าในส่วนของหน่วยแล้วก็คูหาต่างๆตามจังหวัดต่างๆก็ต้องมีการเตรียมความพร้อม
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของจังหวัดจันทบุรีนะคะ การเลือกตั้งสสล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่สถานที่เลือกตั้ง โดยมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คน ครอบคลุมทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด การเลือกตั้งสสล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะคะ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จังหวัดจันทบุรีทั้ง สี่ สถานที่ค่ะ ได้มีการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว โดยนายอำนาจผุษดี ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยค่ะว่าในวันนี้ได้มีการอบรมเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง เพื่อให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปตามกฎหมาย โดยจังหวัดจันทบุรีได้กำหนดสถานที่เลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้ สี่ แห่งค่ะ ได้แก่ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาล ตำบลพับพานาราย อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนท่าใหม่ภูลสวัสดิ์ราชนุกูล ศาลาวัดโป่งโรงเซ็น และที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือที่เป็นการอำนวยความสะดวกคือที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านจันทบุรีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้ามีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะคะ ในส่วนของในเขตเลือกตั้งค่ะจำนวน สี่สิบสาม คน ส่วนการออกเสียงประชามตินะคะในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ก็มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ซึ่งในขณะนี้ทุกอย่างพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ แต่ว่ายังคงต้องมีการรณรงค์และให้ความรู้แก่ประชาชนในการออกไปใช้สิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง และ แปด กุมภาพันธ์นี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้านะคะ ก็ควรที่จะไปใช้สิทธิ์ยังสถานที่ที่เลือกเอาไว้ แต่หากว่าไม่ไปในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะท่านจะไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ในคูหาตามภูมิลำเนาในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ได้แล้วนะคะ ที่ทำได้ก็คือทำได้เพียงแจ้ง ถึงเหตุที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เท่านั้นค่ะ ทางนี้สามารถตรวจสอบข้อมูลสถานะ แล้วก็สถานที่ตั้งรวมไปถึงรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Vote ได้นะคะ
ในด้านการเตรียมสถานที่นะฮะทางท่านผอ.เขตนะฮะท่านกกต.เขตทั้งสามเขตนะครับท่านก็ได้เตรียมสถานที่แล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์นะฮะติดตั้งป้ายติดตั้งเอกสารปิดประกาศต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับท่าน พี่น้องประชาชนที่ ลงทะเบียนไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนการเลือกตั้งสสล่วงหน้านะครับก็มาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับวันอาทิตย์วันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ที่หน่วยเลือกตั้งกลางที่ประกาศไว้นะครับ ส่วนท่านที่ลงทะเบียน ขอลงทะเบียนประชามตินอกเขตจังหวัดนะครับท่านก็ไปลงประชามติ ในหน่วยเลือกตั้งกลางของแต่ละเขตในวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ ส่วนท่านที่ ไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ยนะครับท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์ในหน่วยปกติใกล้บ้านของท่านนะครับ